สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนานะคะทรงห่วงใยราษฎร โดยทรงมีพระราชกระแสรับสั่งผ่านมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ ให้ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจ และสอบถามความต้องการเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ และพระราชทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เกิดเหตุความตึงเครียดที่บริเวณชายแดนตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ การนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แก่ศูนย์พักพิงชั่วคราวจำนวน 7 แห่งในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษพระราชทานเงินจากมูลนิธิชัยพัฒนาแก่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอีก 4 แห่ง ในจังหวัดศรีสะเกษในการจัดสร้างห้องน้ำและห้องอาบน้ำชั่วคราวค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนจำนวนมากที่มาพักในศูนย์พักพิง แล้วก็สิ่งของนะคะเครื่องใช้ประจำวันความต้องการด้านสาธารณสุข เวชภัณฑ์ทางการแพทย์ตลอดจนอุปกรณ์การเรียนและของเล่นสำหรับเด็กๆ ในช่วงที่ไม่สามารถไปโรงเรียนได้ในขณะนี้นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ พระราชทานห้องน้ำสำเร็จรูปไฟเบอร์กลาสซึ่งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดนะคะน้อมเกล้าถวายจำนวน 4 ห้อง แก่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพื่อให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้นะคะ นอกจากนี้ยังพระราชทานความช่วยเหลือเป็นข้าวสารอาหารแห้งแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์และอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ พระมหากรุณาธิคุณในความช่วยเหลือในการพระราชทานครั้งนี้นะคะ เป็นขวัญและกำลังใจแก่ราษฎร ให้สามารถดำเนินชีวิตประจำวันและฝ่าฟันช่วงที่ยากลำบากเช่นนี้ไปด้วยกันค่ะ
ครับ